นี่ถ้าไม่อยากโดนสาดน้ำใส่อีกเนี่ยก็กลับไปเลยนะกลับไปเลยไป
ทำดีมากเลยลูกสาวแม่
แน่จริงก็ลงมานี่สิ อย่าใช้แต่วิธีสกปรก
แม่ มันด่าเราแม่ แม่แม่แม่ทำไงดีมันว่าเราแม่มันว่าให้เรา
ได้ยินแล้วรออยู่ตรงนั้นนะห้ามขยับไปไหนรออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวฉันลงไป
เออไม่หนีไปไหนหรอกรีบลงมาเลยอย่ามัวแต่ยืนปากดีอยู่ข้างบน
เออฉันไปแน่เจอฉันแน่
เออรีบลงมาเลย
แม่รอด้วยแม่รอก่อน
ในขนาดนี้ยังเสนอหน้าเข้ามาอีกเหรอ
ใครกันแน่ที่เสนอหน้า
แม่แม่มันว่าให้เราแม่แม่
เออได้ยินแล้วหูไม่ได้หนวก ไปเอาน้ำมา ออกไปสิแล้วก็ต้องมาเห็นหน้าอีกไป
ใครกันแน่ที่ต้องออกไปพวกคุณสองคนแม่ลูกแหละที่ต้องออกไปอ่ะ ถามจริงเหอะ ต้องเป็นคนหน้าหนาหน้าทนขนาดไหนถึงได้กล้าย้ายเข้ามาอยู่บ้านคนอื่นเขาแบบเนี้ย
บ้านหลังเนี้ยฉันเป็นเจ้าของฉันมีสิทธิ์
นี่ฉันล็อกรั้วล็อกบ้านไว้หนาแน่นขนาดนี้ ยังกล้างัดบ้านฉันเข้ามาได้อีก ไม่พอนะยังขนข้าวขนของย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แถมยังเปิดร้านขายของแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอแบบนี้มันเรียกบุกรุกชัดๆ
ถ้าพูดแบบนี้คนอื่นเขาเข้าใจเราสองแม่ลูกผิดกันพอดี ว่าอยากได้ทรัพย์สินของคนอื่น
ก็ใช่ไงคะเพราะสิ่งที่พวกคุณสองคนทำอยู่มันแสดงให้เห็นถึงเจตนาว่าอยากจะได้ทรัพย์สินของคนอื่น
มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยพวกเราเนี่ยก็แค่เข้ามาดูแลทำความสะอาดเท่านั้นเองเพราะคนที่อยู่ละแวกนี้เนี่ยเขาจะได้เห็นเราสบายตาสบายใจก็เท่านั้น
ใช่ ก่อนจะพูดอะไรเนี่ยแหกตาดูป้ายด้วยป้ายมันก็เขียนชัดเจนอยู่แล้ว
ครอบครองปรปักษ์ตามกฎหมายงั้นเหรอคะ
ที่จะทำแบบนี้ เพราะฉันจะซื้อก็เท่านั้นเอง
ใช่คุณต้อง อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้มาอยู่ที่นี่ตั้งหลายปี คุณปล่อยให้ที่นี่รกร้าง พวกเราแม่ลูกเนี่ยก็แค่เข้ามาทำความสะอาด
อ๋อ หวังดีว่างั้น
ก็หวังดีสิคะ
หวังดีจนต้องย้ายเข้ามาอยู่ซะเองเลย แล้วก็อ้างว่าตัวเองมีสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ที่นี่ไปแล้ว ทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลย
จะตัดสินหรือไม่ตัดสินฉันเข้ามาอยู่ที่นี่ก่อนจับจองพื้นที่ก่อนก็เป็นเจ้าของก่อนก็เท่านั้นเอง
คิดจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง คิดมักง่ายไปหน่อยไหมคะบ้านหลังเนี้ยฉันเป็นเจ้าของ ฉันมีโฉนดที่ดินพร้อมบ้านแล้วก็มีบ้านเลขที่ถูกต้องตามกฎหมายถึงฉันจะได้เข้ามาอยู่หรือไม่ได้เข้ามาอยู่ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ พวกคุณจะมาอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มันไม่ได้
โอ๊ยพอพอพอพูดไปวันนี้ก็คงจะไม่จบสักที แม่ เราฟ้องมันเลยดีไหม
ดี ฟ้องให้หมดตัวไปเลย
อยากฟ้องก็ฟ้องเลยค่ะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าศาลเขาจะว่ายังไงกับสิ่งที่พวกคุณทำอยู่แบบเนี้ยมันเรียกว่าหน้าด้าน หรือเรียกว่าอะไรดี
คำก็หน้าด้านสองคำก็หน้าด้านแกนั่นแหละที่หน้าด้าน
เอาตรงๆนะ หลักฐานทุกอย่างมันก็ชัดเจนแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉันตั้งแต่ฉันออกจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นใครหน้าด้านหน้าทนได้ขนาดนี้เลย
เฮ้ย ฉันเองก็สุดจะสรรหาคำพูดอะไรมาพูดกับเธอแล้วเหมือนกันคิดนะคิดคิดคิดเพราะยังไงฉันก็จะอยู่ที่นี่
จะทำอะไรกับใคร ก็ช่วยนึกถึงบาปบุญคุณโทษหน่อยนะคะคิดอยากจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแบบนี้เขาเรียกพวกบาปหนาค่ะ
นี่มันจะพูดเกินไปแล้วนะ
ทำไม
พูดวนๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละนี่นี่คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วสินะ
ที่ฉันต้องพูดวนๆซ้ำๆ เพราะว่าฉันคิดว่าพวกคุณสองคนแม่ลูกจะคิดอะไรได้บ้างแต่พูดไปก็เท่านั้นอะพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายพวกชอบทำตัวเป็นหูทวนลมทำผิดแต่บอกว่าตัวเองทำถูกพวกแบบนี้สินะที่เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุด
อย่าไปสนใจมันเลยลูกพูดไปก็เปลืองน้ำลาย
จะทำอะไร ก็ต้องให้อยู่ในศีลธรรมคุณธรรม ถ้าทำแบบนี้ต่อไปพวกคุณสองคนแม่ลูกไม่เข้าไปยึดบ้านทุกคนทุกหลังทั้งหมู่บ้านไปเลยเหรอ หาเงินซื้อเองดีกว่าไหมคิดจะเอาบ้านของคนอื่นหน้าตาเฉยๆแบบนี้ คนอะไรคนอะไร
นี่แก จ้าดูไว้นะลูก อย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงคนนี้อยู่ห่างๆไว้เลย หัวเราะอะไร
ก็หัวเราะคนที่เขาทำผิด แล้วก็สอนลูกตัวเองไปในทางที่ผิดยังไงล่ะ ฉันกล้าสอนนะคะ เป็นฉันอะคงละอายใจที่มีแม่แบบนี้ แม่ที่ไร้จิตสำนึกรู้ทั้งรู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองเป็นคนผิด ฮ่าแต่พูดไปก็เท่านั้นแหละค่ะ พูดไปก็เป็นแค่คำกล่าวอ้างหน้าด้านๆของคนที่คิดแต่จะเอาของคนอื่น ไปเป็นของตัวเอง ไอ้ป้ายพวกเนี้ย ที่พวกคุณเอามาติดบ้านของฉันก็สามารถเอาไปเป็นหลักฐานการบุกรุกบ้านคนอื่นได้แล้วก็ของพวกนั้นเหมือนกันที่พวกคุณเอามาตั้งร้านขายของในบ้านของฉันก็สามารถเอาไปเป็นหลักฐานได้ทั้งหมด ยังไงซะเรื่องวันนี้ก็คงไม่จบลงง่ายๆหรอกนะคะ แต่ ตอนนี้เวลานี้ฉันมีสิทธิ์ที่จะเข้าบ้านของฉันเพราะงั้นนะคะพวกคุณทั้งสองคนแม่ลูกออกไปจากบ้านของฉันได้แล้วค่ะออกไป ทำผิดแต่กลับบอกว่าตัวเองทำถูก คนแบบนี้น่ากลัวถ้าเจอก็อยู่ให้ห่างเอาไว้ ไม่งั้นคนที่เดือดร้อน จะเป็นเรา ฝากเอาไว้นะคะ เยลลี่ซีรีส์